วันนี้พวกเราจะเป็นพนักงานขับรถรับส่งนักเรียนวันแรกนะพี่ฝน
ใช่แล้ววันนี้เราจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเหรอ
ว่าแต่ว่าอาจารย์มะเหมียวนึกยังไงถึงเปิดเป็นบริษัทขับรถรับส่งนักเรียนน่ะ
ก็อาจารย์มะเหมียวเขาเป็นผู้ทำธุรกิจใหญ่ในเมืองนี้อ่ะ
อืมก็ดีนะแต่ก่อนอื่นต้องบอกคนนี้ก่อนเลย
บอกใครงั้นเหรอ
นี่เลยเจ๊คนสวยของพวกเรา
มีอะไรล่ะจ๊ะ
เจ๊ครับวันนี้ผมจะขับรถรับส่งนักเรียนวันแรกเจ๊เดินระวังระวังนะครับ
ฉันก็เดินระวังอยู่ทุกวันนี้น่ะ
ผมไม่ได้มาเดินดูเจ๊แล้วนะ
แล้วเธอจะไปไหนอ่ะ
ก็ผมเป็นคนขับรถนะครับ
เป็นคนขับรถก็เดินมาดูฉันได้
มาแล้วมาแล้วอาจารย์มะเหมียวครับผม
อยู่ตรงนี้คิดว่าคนจะต้องเห็นทั่วเมืองซากุระแน่นอน
รถรับส่งซากุระ
เอาละนะพนักงานขับรถรับส่งนักเรียนวันแรกที่จะต้องอบรมในการขับรถนิดหน่อย
อาจารย์มะเหมียวครับเอากุญแจให้เขาเถอะครับ
เอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเขาอบรมก่อนนายจะต้องขับรถอย่างระมัดระวังแล้วก็มีมารยาทด้วยเข้าใจหรือเปล่ามะเหมียว
ไม่ต้องกลัวหรอกครับอาจารย์มะเหมียวผมขับรถอย่างระมัดระวังที่สุดแล้วล่ะครับ
แล้วที่สำคัญนะรถของฉันเป็นรถคันใหม่ห้ามมีรอยบุบเด็ดขาดเข้าใจไหมมะเหมียว
นี่เรามีรถบัสแบบนี้แล้วเหรอครับเนี่ย
ใช่แล้วมีรถบัสคันใหม่เพราะฉะนั้นดูแลให้ดีนะมะเหมียว
พี่ฝนดูนี่ดิรถมินิบัสคันแรกของเมืองซากุระนะ
อย่างเท่เลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอพี่เอกเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยนะ
ไปไหนอ่ะ
เอาก็ได้กุญแจแล้วก็รีบไปกันดีกว่า
รีบไปไหนอ่ะรอด้วย
ก็จะมีตารางที่ต้องไปรับเด็กแต่ละคนอยู่นี่นะ
โอ้รถคันใหม่อย่างสวยเล้ยแฮะ
โอ ดูนี่สิโอ้โหใหม่กิฟเลยรถสีเขียวด้วยสุดยอดเลยถูกใจมากเลยพี่ฝน
ใช่ถูกใจมากล่ะ
ว่าแต่ว่ารถคันยาวขนาดนี้เวลาเราขับตีโค้งเนี่ยทำยังไงอะเนี่ย
เราก็ต้องค่อยๆไป
อืมแต่ว่าพี่เอกยังไม่ค่อยถนัดงั้นเดี๋ยวค่อยๆไปแล้วกัน
อ่าได้แล้ว
ว่าแต่ว่าที่แรกนี่เราต้องไปรับที่ไหนกันนะ
อ๋อ จี พี เอส เขาว่าไงอ่ะ
เดี๋ยวฉันดูให้เองไม่ต้องกลัวรู้สึกว่าจะต้องไปรับที่อ๋อ น่าจะเป็นบ้านเช่าอยู่ตรงนั้นนะนะ
โมขึ้นรถมาเร็วเข้า
บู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 
วันนี้พวกนายกินข้าวกันมาหรือยังอ่ะ
เรียบร้อยแล้วนะพี่ฝนเอ๊ะเดี๋ยวก่อน
แล้วทำไมพี่เอกขึ้นไปนั่งบนนั้นอ่ะ
เออออกขับรถได้ด้วยอ่ะ
ออกรถได้ด้วยเหรอ
แต่ว่าทำไมพี่เอกถึงนั่งอยู่แบบนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
อ๋อเป็นวิธีการขับรถแบบใหม่
หรือว่าเฉพาะพี่เอกขับรถได้ <laughs> ถึงแล้วนี่นี่คันแรกคันแรก
คันแรกที่ไหนก็บอกว่าที่นี่เป็นที่แรก
อ๋อไม่ใช่คันแรกคนแรกเลย
ใช่คนแรกเลย
คุณแม่ครับเราจะได้ไปโรงเรียนแล้วใช่ไหมครับ
ใช่แล้วละจ้าลูกจะต้องดูแลตัวเองให้ดีห้ามขึ้นลงฮะไม่ใช่ห้ามลงจากรถตอนที่เขาเขาบอกว่าไม่ให้ลงเข้าใจไหมคะลูก
ได้เลยครับคุณแม่ครับ มาแล้วครับ คุณแม่ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวพวกผมรับน้องเขาขึ้นไปเองนะครับ
ฝากลูกชายฉันด้วยนะคะ
ใช่แล้วล่ะครับ ผมรับรองว่าผมจะดูแลอย่างดีเลย มีพี่ฝนคอยดูอยู่บนรถอีกคนนึงนะครับ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะพวกเราจะดูแลอย่างดีเลยค่ะ
พี่ครับ พี่ พี่ พี่เป็นคนมารับพวกผมจริงๆเหรอครับเนี่ย
ใช่แล้วล่ะค่ะ
แต่ว่าพี่เป็นตำรวจอยู่ไหมกันล่ะครับ
ใช่แล้วค่ะ
<laughs> เราเป็นตำรวจนะครับ แต่ว่าตอนนี้ออกเวรมาแล้วก็เลยมารับเป็นขับรถด้วยนะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าพวกเราจะต้องเป็นมีมีหลายอาชีพนะคะ
ใช่แล้วครับ ตอนนี้อาชีพเนี่ยมีไม่เพียงพอนะครับ
ใช่ค่ะ
ทำไมพี่เอกยังนั่งท่าเดิมอยู่อีก ทำไมปกติเวลาพี่ฝนขับมาลงไปอยู่ข้างล่างอะพี่ฝน
ลงไปอยู่ข้างล่างที่ไหนลงมานั่งที่คนขับปกติ
เหรอ แล้วทำไมของพี่เอกหรือว่าพี่เอกจะตัวสูงเกินไป อุ๊ย
โอ้แย่แล้วอาจารย์ม่อเหมียวบอกว่าห้ามทำให้รถเป็นรอยนะ
ไม่เป็นรอยนี่นา เมื่อกี้ชนกับอะไรไปล่ะ
ไม่เป็นรอยอย่างเดียวที่ไหนนี่บุบเลยรถบุบ
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกเอาไปซ่อมให้นะ
รถบุบไปเลย
ก่อนอื่นเนี่ยจะต้องเลี้ยวเข้ามาหลังสถานีตำรวจ โอ้โห ทำไมเข้ายากจังเลยอ่ะ
ฮะระวังให้ดีรถถลอก
อ๋อ พี่เอกรู้แล้วล่ะพี่ฝน
รถถลอกหมดแล้ว
อ๋อ ไม่เป็นไรเรื่องถลอก เดี๋ยวเราไปซ่อมได้นะ แต่ว่าตรงนี้นะมันเลี้ยวไม่ได้
เอาทำไงอ่ะ
รถมันคันใหญ่เกินไปอ่ะ
ต้องบังคับเลี้ยวยังไงอ่ะพวกเรา
พี่ครับ ผมลงไปได้ยังอะครับ
ยังลงไม่ได้นะคะเพราะเราเนี่ยต้องกลับรถใหม่
ยังไม่ถึงโรงเรียน เดี๋ยวพี่จัดการรถก่อนนะ เดี๋ยวขอดันก่อน ฮึบ ฮึบ รถติด รถติด ฮึบ
ไปได้ไหมนั่นน่ะ
ไม่เป็นไรพี่ฝน พี่เอกมีแรงอยู่ ดันได้แล้ว
พอได้หรือเปล่า
พอได้แล้ว เดี๋ยวขึ้นไปกลับรถใหม่
อ๋อดีจังเหรอ
ฉันว่าวันนี้จะได้รับครบทุกคนหรือเปล่าเนี่ย
ค่อยยังชั่วหน่อยนะที่กลับรถได้นะไม่งั้นพวกเราแย่แน่นอน
รถมันคันยาวไปหน่อย เดี๋ยวคราวหน้าวางแผนใหม่แล้วกันนะทุกคนนะ
โบขึ้นรถมา
บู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 
โบดูแลน้องด้วยนะ
เดี๋ยวก่อนนะ นี่มีปุ่มระบบแบบเลี้ยวรถด้านข้างด้วยเหรอเนี่ย
เขามีปุ่มมานี่เหมือนในบุ๊คเฮเว่นเลยที่รถลอยได้นะ
เหรอ แต่ว่าเนี่ยรถเลี้ยวออกด้านข้างนะ
พวกเธอระวังกันให้ดีๆนะคะขับรถอย่างมันระมัดระวัง
ขอบคุณนะครับฮานะจัง นี่
เลี้ยวโค้ง
คน คนที่สอง
คุณแม่คะหนูไปก่อนนะคะ
ได้เลยจ้า
เดี๋ยวหนูกลับมาตอนเย็นนะคะคุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วง
แม่ไม่เป็นห่วงหรอกจ้าไปกับสองคนเนี้ยนะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ พวกเราดูแลเด็กๆอย่างดีเลยครับผม
คือว่าพี่คะคือว่าพวกเราจะขึ้นรถได้หรือยังคะ
ขึ้นรถได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัววันนี้ผมเป็นพนักงานขับรถวันแรกนะครับ <laughs>
พี่คะคือว่าเรายืนอยู่ตรงนี้มาสิบนาทีแล้วค่ะ
คือขอโทษด้วยนะครับ พอดีพี่เลี้ยวไม่พ้นโค้งอะจ้ะ
ไปเลยค่ะ
อ้าวแล้วพี่ฝนไปไหนซะแล้วล่ะเนี่ย
อยู่ข้างหลังนี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอถอยรถก่อน
ต้องถอยรถไปไม่งั้นไปไม่ได้
ฟืบ
อือหือ
เอ๊ะ
นั่นฮานาจังหรือเปล่า
ฮานะจังมาช่วยดันรถเหรอ
<laughs> เดี๋ยวก่อนฮานาจังเดินไปไหนระวังให้ดีด้วยนะ
ใช่แล้วฮานะจังเดินระวังระวังด้วยนะครับ
เมื่อกี้ฉันตกใจหมดเลยนึกว่ารถเนี่ยน่าจะไปไม่รอดแล้วซะอีก
ขอบคุณที่ช่วยดันไว้ให้นะครับ เอาละเลี้ยวได้แล้วพี่ฝน
ไปไหนต่อ
อืมที่ต่อไปเดี๋ยวก่อนนะอ๋ออยู่ข้างบนนี่นี่เอง
ข้างบนไหนอ่ะ
เลี้ยวขวาขึ้นไปเนี่ยอยู่แถวแถว ร้านเค้กอ่ะ
ร้านเค้กเหรอ
อ้าวร้านเค้กเลยต่างหากไม่ใช่แถวแถวร้านเค้ก
เลี้ยวขวาเนี่ย
ร้านขนมเค้กอ๋อใช่แล้วคุณแม่เขามีเด็กน้อยอยู่คนหนึ่งที่จะต้องเข้าเรียนโรงเรียนอนุบาลนี่นะ
โรงเรียนอนุบาลเปิดใหม่ที่ไหนเหรอ
โรงเรียนอนุบาลเปิดใหม่ที่โรงเรียนมัธยมซากุระ
อ๋อแต่ว่านั่นเป็นโรงเรียนมัธยมแล้วเขาไปเปิดในนั้นทำไมอ่ะ
เพราะว่าตรงนี้เขาปิดปรับปรุง
ปิดปรับปรุงเหรอ
จอดก่อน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 เลย
คุณแม่คะรถรับส่งมาแล้วค่ะ
มาแล้วก็เตรียมตัวได้เลยนะจ๊ะลูก
คุณแม่คะสวัสดีค่ะเดี๋ยวตอนเย็นหนูกลับมาแล้วเจอกันนะคะ
เจอกันตอนเย็นนะจ๊ะนั่นไงคุณพี่เขาลงมาแล้วนะจ๊ะ
ดูคุณพี่สองคนนั้นสิก็มารับหนูด้วย
มาแล้วครับ
มาแล้วค่ะ
ไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกังวลใจไปวันนี้ผมขับรถวันแรกนะครับ <laughs>
ใช่นะคะเพราะเราขับรถรับส่งวันแรกไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ
ขอโทษด้วยนะครับเรื่องที่ต้องให้รอพอดีผมกลับรถไม่ได้ครับ
แล้วเราจะไปกับเขาดีไหมคะคุณแม่
น่าจะรอดอยู่นะลูกนะพี่สองคนนี่เขาเก่งนะ
จริงนะคะ
เดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ
เดี๋ยวหนูกลับมาค่ะ
เอาละแวะรับอีกคนนึงเลยดีกว่า
เอาที่ร้านดอกไม้เหรอ
ใช่แล้วที่ร้านดอกไม้พี่ฝน คุณแม่ครับผมไปก่อนนะครับ
ได้จ้ะลูกเดินทางปลอดภัยนะจ๊ะแล้วรีบกลับบ้านเข้าใจหรือเปล่า
ไม่ต้องกังวลไปนะครับ
ตั้งใจเรียนด้วยนะจ๊ะ
ครับผม
คือว่าลูกของฉันนะคะเพิ่งเข้าไปเรียนเป็นวันแรกฝากด้วยนะคะ
ไม่ต้องห่วงเลยนะครับฝีมือขับรถของผมเนี่ยสุดยอดมากเลยนะครับ
แต่ว่าวันนี้ทำไมถึงมาช้าคะเนี่ย
พอดีผมกลับรถไม่ได้นะครับ
โอ้ระวังให้ดีนะคะคุณ
ไม่ต้องกลัวไปครับนี่ตอนนี้มีแต่ทางที่เราขับง่ายๆแล้วทั้งนั้น
เอาล่ะตอนนี้เราจะต้องไปรับใครที่ไหนอีกหรือเปล่า
น่าจะหมดแล้วนะเอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เอารถหายไปไหนอ่ะ
รถไปแล้วแต่ว่าน้องๆทำไมเขายังนั่งค้างอยู่ตรงเนี้ย
เอาเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
มาทุกคนตามพี่เอกมายืนเอาแล้วกันนะ
ยืนได้ใช่เปล่า
พี่ฝนยืนดีๆระวังหล่น
อ๋อไม่หล่นไม่หล่นแน่นอน
ให้น้องเขาไปนั่งเก้าอี้สิ
อย่าวิ่งเล่นบนรถนะจ๊ะ
พี่ฝนดูแลทุกคนด้วยนะ
อ่ะได้เลยเดี๋ยวพี่ฝนจะดูแลให้
ฉันว่ารถคันนี้เออฉันว่ารถคันนี้เริ่มแปลกๆแล้วนะพี่เอกนะ
แปลกๆยังไงอ่ะ
พี่เอกว่าไม่แปลกหรอกแปลกตั้งแต่พี่เอกนั่งท่านั้นแล้วอะ
แย่จังเลยทำไงดีตอนนี้พี่ฝนพี่ฝนไปนั่งที่ไม่ได้แล้ว
ใช่แล้วพี่ฝนยังต้องวิ่งตามรถเฉยเลยแบบงงๆ
<laughs> เออไม่เป็นไรยังอยู่ในรถก็ดูท่าทางปลอดภัยดีนะ
รถเขาแข็งแรงแน่นหนานะขนาดพี่เอกเลี้ยวไปโดนเลยต้องหลายทียังไม่มีรอยเลยเลยดูดิ
ตอนนี้พวกเรากำลังวิ่งอยู่ในรถนะพวกเรา
ทำไมต้องวิ่งอยู่ในรถอ่ะพี่ฝน
ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น
มาแล้วจะถึงโรงเรียนแล้วอีกแป๊บเดียวเองทุกคน
เอาในที่สุดถึงโรงเรียนสักทีหนึ่งนะ
ในที่สุดเราก็มาถึงโรงเรียนแล้ว
ดีจังเลยค่ะนึกว่าพวกเราจะไปไม่ถึงแล้วซะอีกหนึ่งน
นี่ไงคุณครูเข้ามายืนรออยู่เนี่ยจ้ะ
ทำไมวันนี้เขามากันช้าจังเลยล่ะเธอ
นั่นนะสิจ๊ะปกติเด็กๆมาถึงแล้วนะ
ตอนนี้มันมันแปดโมงครึ่งแล้วนะ
ไม่เป็นไรมาถึงทุกคนก็ดีแล้วนะจ๊ะ
ปลอดภัยดีแล้วใช่หรือเปล่าคะ
ปลอดภัยทุกคนเลยครับพอดีผมเสียเวลาในการขยับรถนิดนึงนะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่ารถติดระหว่างทางนิดหน่อยนะคะ
อ๋อ อ๋อ หลบหน่อยจ้า เอาละนะไหนๆทุกคนก็มาถึงแล้วตั้งใจเรียนด้วยกันนะทุกคนนะ
ตั้งใจเรียนจ้า